สวัสดีครับผมโหร1000พยากรณ์ครับวันนี้ในส่วนของคลิปพิเศษนะครับคือเรียกว่าเป็นการแก้เคล็ดหรือว่าเทคนิคต่างๆ เรื่องของการทำบุญด้วยนะฮะเรื่องของการตักบาตรนะฮะเรียกว่ามาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านจริงๆมันไม่มีศาสนาไหนหรอกนะทำบุญแบบตื่นเช้ามาก็ได้ทำเลย แต่ว่าตักบาตรจริง ๆ แล้วมันมีเทคนิคเพียบไปหมดเยอะแยะมาก ผมเลยคัดมาที่มันจำง่าย ๆ แล้วก็เรียกว่าผมตัดรวบยอดมาเป็นวันแทนพระสงฆ์จะเดินใช่ไหมบิณฑบาตจะตอนเช้าคืออีกวันคือช่วงไหนพุทธเจ้าท่านเลยบอกว่ายามที่พระอาทิตย์ต้องแสงทองปั๊บเนี่ยสาดเข้าเห็นเงาใบไม้ชัดเจน เห็นลายใบไม้ชัดนี่คือเช้าอีกวันหนึ่งคือ6โมงเช้าเคล็ดสำคัญที่ก่อนจะฟังคลิปนี้คือ ท่านต้องเกิดในช่วงเวลา6โมงเช้าเป็นต้นไปคือเข้าอีกวันหนึ่งถ้าเกิดหลัง6โมงเช้าเนี่ยคือเกิดช่วงเที่ยงคืนปั๊บเนี่ยเช่นเกิดวันจันทร์เข้าอังคาร แต่หนูเกิดวันจันทร์ตอนตี 2อย่างนี้นะไม่ใช่วันอังคารนะครับแต่เป็นวันจันทร์เข้าใจไหมคือต้องก่อน6โมงเช้าและตัด6โมงเช้าไม่ตัดเที่ยงคืนก็จะเป็นรอบลักษณะนี้ วันจันทร์คือพระจันทร์2รูปงามบาจริตทายจันทร์พระจันทร์นี่คือสิ่งสวยงาม คนที่เกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่ รูปงามบอบบาง ถวายอาหารเกี่ยวกับสัตว์ปีกเข้าท่า อาหารเกี่ยวกับสัตว์ปีกเช่นอะไร พวกไก่เนี่ยผัดพริกขิงไก่นะไก่ทอดใน KFC แล้วก็ได้พระฉันกันเพลินมันปากเลยนะไอ้อะไรนะปูผัดผงกะหรี่ก็ได้อะไรที่มันเกี่ยวกับของที่มันเป็นปีกข้าวมันไก่เนี่ยปูกับไก่ได้หมดนะเพราะว่าพระจันทร์คืออยู่กรกฎด้วยถวายปูได้เอากูเอาอย่างเงี้ยแหละนะครับผมหรือว่าไอ้แกงเผ็ดเป็ดย่างก็ได้ลักษณะนี้สามารถทำได้ทั้งสิ้นนะครับของหวานก็เป็นในส่วนของพวก นวลๆหน่อยเกี่ยวสีออกพระจันทร์เนี่ยสีเหลืองๆหน่อยน้ำเต้าหู้ น้ำฟักทองได้นะครับน้ำอ้อยได้นมสดได้แต่ออกสีกำครีมหน่อยเอแคร์ได้นะวิธีมันง่ายอ่ะก็คือเอาให้มันตรงกับนิสัยของวันจันทร์นะเท่านั้นเองนะครับผมอีกอย่างเรื่องของการทำงานธาตุน้ำด้วย ให้ถวายอาหารที่เกี่ยวกับน้ำอาหารไม่ใช่เครื่องดื่มนะอาหารที่เกี่ยวกับน้ำเช่นอะไรและรสชาติต้องไม่เผ็ดจัดด้วย ก็คือรสชาติออกจืดก็คือพวกแกงจืดนั่นแหละ อันนี้ก็ได้เหมือนกันในส่วน